สวัสดีครับผมส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่า เรื่อง น้องอุ๋งอิ๋ง มารำถวายเสียง ที่ศาลแม่ฮันนี่จังหวัดศรีสะเกษ เนื่องจากน้องอุ๋งอิ๋งได้ร้องเพลงหอบฝันมาร้องฮะหลังห้าน และได้ปล่อยออกอากาศทาง เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผลปรากฏว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้การต้อนรับ ผลงานเพลงหอบฝันมาหลังห้าน จากจากผลงานการแต่งของ พ่อโจ โจยมนินทร์ น้องอุ๋งอิ๋ง ได้มีโอกาส กลับมา ลำถวาย ศาลแม่ฮันนี่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ผลปรากฏว่า เอฟ ซี สาวน้อย และ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้เดินทาง มาจากจังหวัดต่างๆและอำเภอต่างๆมาให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นจำนวนมาก เพราะ เอฟ ซี ศรัทธาในการร้องเพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นจำนวนมาก จึงเดินทางมาให้กำลังใจ อย่างล้นหลามสำหรับคลิปนี้ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ